รถหรูทรงสปอร์ตมาพร้อมกับระบบไฮบริดต้องคันนี้เลยกับเจ้า Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ มาพร้อมกับดีไซน์ทันสมัยนะคะให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะหลายคนจะเรียกว่า Accord g10 ก็ได้ เชื่อว่าถูกใจหลายๆ คนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ความประหยัดกับระบบไฮบริดซึ่งเขาเคลมมาว่าอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวต้องไปพิสูจน์กันนะคะไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี เต็มรูปแบบมาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี และแน่นอนค่ะกับตัวไฮบริดนะคะเขาจะมาพร้อมกับตัว Honda Sensing ที่เรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยจัดเต็มมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่แค่ชมด้านหน้าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มามามาดูกันต่อกับด้านในตัวรถกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ ถ้าด้านนอกเป็นโทนสีเข้ม ด้านในก็จะเป็นโทนสีสว่างแบบนี้เลยนะคะ จะได้เบาะเป็นแบบทรงสปอร์ตสีเทา เป็นเบาะทรงใหญ่นั่งสบาย และเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วย ฝั่งทางด้านคนขับเพิ่มอะไร เพิ่มนะคะตัวด้านหลังไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มการจดจำนะคะการเมม ลักษณะการนั่งได้ สอง ตำแหน่งด้วยกันค่ะ เป็นแบบ Push Start พวงมาลัยก็ยังใหม่ไม่โทรมไม่ช้ำนะคะเป็นตัว Multi Function ปรับ volume ปรับโหมดได้ มี Cruise Control แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีตัว Honda Sensing นะคะก็จะมีกับในเรื่องของระยะการชนควบคุมพวงมาลัยเมื่อรถออกนอกเลนต่างๆ แล้วก็มีในเรื่องของระบบช่วยเบรกเวลาที่มีสิ่งตัดผ่านหน้ารถอะไรแบบนี้นะคะด้านซ้ายมือค่ะนี่เลยก็จะมีเครื่องเล่นมีเดียนะจ๊ะเป็นหน้าจอทัชสกรีนมีแผนที่มาให้พร้อมค่ะ ขยับลงมาตัวแอร์ก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวา แสดงผลผ่านตัวตรงนี้แล้วก็จอด้านบนนะคะปรับก็จะโชว์ได้แบบนี้เลย ด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัว wireless charger นะคะชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายได้ แล้วก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี กับสมาร์ทโฟนได้มีช่องเสียบไฟ power outlet สิบสอง โวลต์ค่ะเกียร์ออโต้ค่ะ มีโหมดการขับขี่สปอร์ตมาให้ด้วยนะคะ มี อี วี โหมดเบรกมือเบรกโฮไฟฟ้าต่างๆ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ทั่วไป มาพร้อมกับช่องเสียบไฟอีกเช่นเดียวกันนะคะ ด้านในต้องบอกว่าหรูหรานั่งสบายมากๆนะคะ แล้วก็โซนด้านหลังสภาพเบาะยังสวยเลยมีตัวยึดเบาะคาร์ซีทให้ด้วยนะคะ นั่งสบายๆไม่ว่าจะเป็นช่วง legroom หรือว่า headroom เนาะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นกลุ่มรถผู้บริหารเน้นการนั่งแบบสบายๆอยู่แล้วนะคะ ตรงกลางนะคะเดี๋ยวออกมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้นะคะ แล้วก็มีช่องที่สามารถเชื่อมต่อกับด้านท้ายรถได้ แล้วก็ด้านซ้ายขวาก็ยังมีม่านให้ด้วยนะคะ ก็สามารถดึงขึ้นได้เลยค่ะ ถือได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว แต่ว่ายังไม่หมดค่ะทุกคนค่ะ อีกหนึ่งความพิเศษของตัว Honda นี่เลย กับตัว Honda Lane Watch ค่ะ กดตรงปลายก้านไฟเลี้ยวนะคะเวลาที่คุณต้องการเปลี่ยนเลนเลี้ยวซ้ายต่างๆ หรือตีไฟเลี้ยวซ้าย ก็จะโชว์ขึ้นแบบนี้เช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งความพิเศษ โอ้โห เยอะมากนะคะ พูดแบบว่าไม่หวั่นไม่ไหวกันเลยทีเดียว นี่ค่ะกับเจ้ากุญแจรีโมทอัจฉริยะที่คุณสามารถสตาร์ทรถผ่านตัวกุญแจรีโมทได้ง่ายๆ เพื่อเป็นการวอร์มในส่วนของเครื่องปรับอากาศให้พร้อมใช้งานนั่นเองค่ะ โอ้โห จัดเต็มมากนะคะ ใครที่สนใจ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยค่ะ หรูหราออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้นะ อยากจะบอกว่าราคาไม่ถึงหลักล้านค่ะ จากราคาป้ายแดง หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบ โตออโต้คาร์เราไม่ขายนะคะ หลักล้านไม่ขายไม่พูดถึงค่ะ ที่โตออโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาก็หายไปเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลือกการผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ เรามีอยู่รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ครอบคลุมถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนานสูงสุดถึง สี่ ปีเลยทีเดียว ใครที่สนใจรีบโทรมาเลยค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด หรือเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ มาลองขับมาลองนั่งดูก่อนได้นะคะ เพราะว่าเราก็ยังมีรถให้เลือกอีกหลากหลายคัน แต่ว่าทุกคันคัดสภาพมาอย่างดีนะคะ ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบุลงในสัญญาไว้อย่างชัดเจน และมีบริษัทนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นการตรวจสอบโครงสร้างนะคะจากทาง Google Inspection อันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นเข้ามาตรวจสอบและออกเป็นใบเซอร์ให้ด้วยดังนั้นคุณมั่นใจกับรถทุกคันจากทางโตโต้คาร์ได้เลย และราคาสุดคุ้มราคาสุดพิเศษแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดยังไงก็ฝากไปด้วยและเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ